ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 945 แผนที่ส่วนที่ 5 ตอนที่ 1 ทหารจับสามคนนี้ไปขังรอการลงโทษ พระพันปีหลวงเหนื่อยแล้ว นางชำเลืองมองจักรพรรดินี อัครมหาเสนาบดี และเล่ยฟ่านที่อยู่ในท้องพระโรง แม้ว่านางจะทำตามพระราชโองการของจักรพรรดิองค์แรก โดยการให้จักรพรรดิสละราชสมบัติ แต่นางก็ไม่อาจให้อภัยคนเนรคุณทั้งสามคนนี้ที่ทรยศความเมตตาของจักรพรรดิลงได้ พระพันปีหลวงพาเล่ยสือกับจักรพรรดิกลับไปด้วยกัน และเตรียมการสำหรับการสละราชสมบัติของจักรพรรดิ ในท้องพระโรง ชูหลิงเย่ยืนเหม่ออยู่กับที่ นางจ้องมองประตูที่เปิดกว้างออกสู่ภายนอก โดยไม่ละสายตาจากทิศทางที่จินเสียจากไปเลย แม่นางฉู เหวินหยูพูดขึ้น พร้อมกับมองใบหน้ามึนงงของฉูหลิงเย่ ฉูหลิงเย่ก็ได้สติกลับมาอย่างรวดเร็ว เมื่อวานเล่ยเฉินพานางไปที่จวนของมหาอมาตย์และขอร้องให้มหาอมาตย์แอบพานางเข้ามาในวังหลวง พร้อมกับเชิญพระพันปีหลวงมาที่ท้องพระโรง แม้ว่าเล่ยเฉินจะเป็นคนพูดทั้งหมด แต่เขาก็พูดตามที่จินเสียบอกมา ท่านมหาอมาตย์ตอนนี้ท่านลุงเซียงกับคนอื่นๆอยู่ที่ไหนคะ ดวงตาของฉูหลิงเย่เป็นประกายขึ้นมา พร้อมกับถามอย่างร้อนใจ มหาอมาตย์ก็ยิ้มและพานางไปที่ที่เซียงป้ากับคนอื่นๆพักอยู่ ระบบการปกครองของแคว้นหยานได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงในวันนั้นเอง เมื่อเซียงป้ากับคนอื่นๆเห็นฉูหลิงเย่ตัวจริง พวกเขาก็ยิ้มกว้างกันทันที และรีบบอกลามหาอมาตย์ก่อนจะออกจากวังหลวงไป เมื่อพวกเขากลับไปยังโรงเตี๊ยม ฉูหลิงเย่ก็รู้สึกกระสับกระส่ายเล็กน้อย นางจึงเชิญเซียงป้ากับคนที่เหลือมาที่ห้องของนาง ท่านอาเซียง ที่ท้องพระโรงวันนี้ข้าเห็นเรื่องเหลือเชื่อเข้าด้วยแหละ อะไรหรือขอรับ จินเสือผู้นั้นก่อเรื่องเข้าอีกแล้วหรือ ข้าบอกแล้วว่าเราไม่ควรตกลงทำตามคำขอร้องของเด็กนั่น อย่าไปคิดว่าเด็กนั่นเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเลย สมองของเขาสามารถก่อเรื่องได้เยอะแยะเลยละ เสียงป้าพูด พลางนึกถึงสิ่งที่เขาเจอมาตอนที่เข้ามาในวังวันนั้น และตัดสินใจว่าพวกเขาควรจะอยู่ให้ห่างจากจินเสือเข้าไว้ เขาเองก็เห็นอยู่ว่าฉูหลิงเย่ไม่ได้ไม่ชอบจินเสวีย และเพราะอย่างนั้นเขาจึงต้องพูดเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างจินเสวียกับเล่ยฟ่านที่อุทยาน ฉูหลิงเย่กลับฟังอย่างปลาบปลื้ม ที่ท้องพระโรงในวันนี้ นางเข้าใจภาพรวมทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว และนางก็รู้แน่ชัดว่าแผนการอันสมบูรณ์แบบนี้เป็นการวางแผนของผู้เยาว์คนนั้น นางค่อนข้างแน่ใจว่าตอนที่เล่ยเฉินเชิญพวกเขาไปที่วังขององค์รัชทายาทตอนแรกนั้น ผู้เยาว์คนนั้นก็ได้วางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว ท่านอาเซียง ท่านว่าความฉลาดเหนือคนธรรมดาของจินเสวียจะสามารถช่วยท่านพ่อได้ไหม ตาของฉูหลิงเย่เป็นประกายด้วยความหวัง เมื่อเซียงป้าได้ยินคำพูดพวกนั้นจากนาง เขาก็เข้าใจทันทีว่า นางหมายความว่ายังไง สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที น้ำเสียงก็เข้มงวดจริงจัง คุณหนู ปัญหาของท่านเจ้าเมือง ไม่ใช่เรื่องที่เด็กจะมายุ่งได้ ถึงจินเสียผู้นั้นจะฉลาดเป็นกรด แต่คนอย่างนั้นอันตรายมาก หากยังไม่แน่ใจว่าเขาเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู ฉูหลิงเย่ก็เถียงขึ้นทันที แต่เขาไม่น่าจะเป็นศัตรูของพวกเราไม่ใช่หรอ เสียงป้าก็ขมวดคิ้วแน่นและพูดต่อ ที่เขาร่วมมือกับเราครั้งนี้ ก็เพราะเป้าหมายตรงกัน เราอยากได้รับการชดใช้ในความอยุติธรรมที่แคว้นหยานทำกับเรา และเขาก็อยากจะบรรลุเป้าหมายของตัวเอง มันมีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย เรายังแน่ใจในความสัมพันธ์ของเรากับเขาไม่ได้หรอกนะคุณหนู แต่ถ้ามีบางอย่างที่ทำให้เป้าหมายของเขาตรงกับเราล่ะ ฉูหลิงเย่ถาม พลางคิดย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่จินเสียถามหากล่องกำมะหยี่จากจักรพรรดิ ท่านอาเซียง จักรพรรดิของแคว้นหยาน มีแผนที่ที่เหมือนกับที่เรามีอยู่ด้วย และจินเสวียก็ต้องการพวกมัน ถ้าข้าบอกว่าเมืองพันอสูรก็มีแผนที่นั้นเหมือนกัน นั่นก็หมายความว่าเขาจะช่วยพวกเราหรือเปล่านะ ฉูหลิงเย่รีบถามอย่างร้อนรน เสียงป้าก็ทำตาโตขึ้นมาทันทียอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 946 แผนที่ส่วนที่ 5 ตอนที่ 2หลังจากที่อูเสือออกจากวังหลวง ท่านแบะแบะก็เปลี่ยนร่างกลับมาเป็นตัวเล็กเหมือนเดิม หลังจากนั้นไม่นาน เล่ยเฉินก็ตามมาทันที ก่อนที่เล่ยเฉินจะพูดอะไร อูเสือก็พูดขึ้นว่า ให้พวกทหารที่ล้อมตำหนักเซียนกลับไปให้หมดด้วย เล่ยเฉินก็อึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าจักรพรรดิสั่งให้ทหารคอยเฝ้าดูตำหนักเซียนที่มีเชียวชูกับคนอื่นๆอยู่ข้างใน สำหรับประชาชนในแคว้นหยาน โลกได้เปลี่ยนไปในเวลาแค่ไม่กี่วัน ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ก็มีประกาศต่อว่าจักรพรรดิได้สละราชสมบัติแล้ว ได้สิ แต่ว่า น้องจิน เรื่องบัลลังก์น่ะ เจ้าไปคิดให้ดีๆอีกทีไหม เล่ยเฉินตกลงทำตามความต้องการของจินเสือทันที แต่เขาก็ไม่ลืมเกลี้ยกล่อมให้อูเสือไปคิดทบทวนดูใหม่ ทว่าอูเสือไม่แม้แต่จะมองเขาเลย นางแค่เดินจากไปตามทางของนาง และไม่นานพวกทหารที่ล้อมตำหนักเซียนอยู่ก็ล่าถอยไป เชียวชูกับคนอื่นๆไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรมากมายนัก ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แค่อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำในโรงเตี๊ยมก็เท่านั้น ในตอนที่พวกเขาเห็นอูเสือกลับมา เชียวชูก็กระโจนมาตรงหน้านางทันที เป็นไงบ้าง สำเร็จไหม อูเสือก็พยักหน้าตอบรับ นางส่งกล่องกำมะหยี่ที่มีแผนที่หนังมนุษย์อยู่ให้กับฮั่วเหยาที่ยืนอยู่ด้านข้าง เมื่อรวมแผนที่นี้ด้วย พวกเขาก็มีแผนที่ทั้งหมด4ส่วน โดยมีเป้าหมายแผนที่8ส่วน พวกเขาทำสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว พอได้อูเสือมาเป็นพวก พวกเขาก็รวบรวมแผนที่กันได้เร็วมาก ทุกคนเชื่อว่าอีกไม่นาน พวกเขาจะสามารถหาแผนที่อีก4ส่วนพบ และสามารถเปิดทางเข้าสู่สุสานที่ถูกปิดผนึกเอาไว้เป็นเวลานานได้ พอน้องอูเสวียมาทำภารกิจ เรื่องก็เสร็จไปได้อย่างรวดเร็วราบรื่นเลยเนอะ แล้วนี่เจ้าวางแผนจะทำอะไรต่อล่ะ เชียวชูถามพร้อมกับยิ้มกว้างให้กับนาง จุดประสงค์ที่พวกเขามาที่แคว้นหยานก็บรรลุลงแล้ว พวกเขาจะเริ่มต้นเดินทางครั้งใหม่จากที่นี่ ส่วนเฟยหยานนั้นยังไม่พบร่องรอยของที่ตั้งแผนที่ส่วนอื่นๆ พวกเขาจึงยังไม่มีจุดหมายปลายทางต่อไปที่ชัดเจน กลับไปที่สำนักศึกษาเฟิงหัวกันก่อน อูเสือพูด ทุกคนก็ยิ้มและพยักหน้าตาม จากนั้นก็ไปเก็บข้าวของกันทันที เพราะพวกเขาไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อแล้ว ในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครถามนางเรื่องแหวนจักรพรรดิหยานเลย เพราะทุกคนรู้ดีว่าอูเสือไม่ได้สนใจราชบัลลังก์เลยสักนิด เชียวชูกับคนอื่นๆก็พากันเก็บข้าวของ เตรียมพร้อมที่จะกลับสำนักศึกษาเฟิงหัว ในตอนนั้นเอง จู่ๆรถม้าของเมืองพันอสูรก็มาจอดตรงหน้าประตูตำหนักเซียน เซียงป้ากับชูหลิงเย่ก้าวลงมาจากรถม้า เมื่อเห็นเชียวชูกับคนอื่นๆกำลังขนของขึ้นรถม้ากัน ชูหลิงเย่ก็มีสีหน้าร้อนใจขึ้นมาทันที พวกท่านจะไปที่ไหนกัน ชูหลิงเย่รีบเดินเข้ามาถามเชียวชู อ๋อ พวกเรากำลังจะกลับสำนักกันน่ะ เชียวชูพูดพร้อมกับหัวเราะดีใจ แล้วจินเสวียอยู่ไหม ชูหลิงเย่ถึงกับชะงักไป จากนั้นก็รีบถามขึ้นทันที ยังเก็บของอยู่ข้างในน่ะ เชียวชูก็รีบตอบโดยไม่ได้คิดอะไรมาก พร้อมกับชี้ขึ้นไปยังบันไดอย่างง่ายๆ แต่พอที่เขาพูดจบ ชูหลิงเย่กับเซียงป้าก็พุ่งเข้าไปข้างในทันที สีหน้าร้อนรนของพวกเขาทำให้เชียวชูรู้สึกสับสนเล็กน้อย อูเสือยังคงเก็บของอยู่ นางไม่มีข้าวของมามากนัก ดังนั้นจึงจัดเก็บได้อย่างรวดเร็ว และใส่พวกมันเข้าไปในถุงมิติ พอนางเดินออกจากประตู ก็เห็นชูหลิงเย่ยืนหอบอยู่หน้าประตูห้องของนาง ส่วนที่อยู่ด้านหลังชูหลิงเย่ก็คือร่างอันสูงใหญ่ของเซียงป้า มีอะไรกันเหรอ อูเสือถาม พลางมองชูหลิงเย่ที่ใบหน้าเป็นสีแดงระเรื่อเล็กน้อยจากความเหนื่อย ที่อูเสือสามารถล้มล้างอำนาจของจักรพรรดิแห่งแคว้นหยานได้อย่างราบรื่นในครั้งนี้ ส่วนหนึ่งก็เนื่องมาจากความช่วยเหลือของชูหลิงเย่ และในเมื่ออูเสือไม่ได้มีความบาดหมางอะไรกับชูหลิงเย่ นางจึงไม่ได้แสดงความเย็นชาจนเกินไปนัก นี่ท่านกำลังจะไปแล้วเหรอ ในที่สุดชูหลิงเย่ก็ถามขึ้น อูเสือก็ตอบและพยักหน้าเล็กน้อย